สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็มาพ้อกับบุหลัน คือเก่าจ้าในคลิปกัน
ร้านฟ้ามาเก็บอย่าง
เก็บยางพี่น้องคลิปนี้จ้า บุหลันสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บยางจ้า เก็บยางก่อนพี่น้อง
นี่ครับวิธีเก็บยางครับพี่น้องครับอันนี้เกี้ยวครับ
อุปกรณ์ใน การเก็บยางพี่น้องมื้อนี้
นี่ครับ ตะกี้มันเป็นเกี้ยวเขาครับซุมื้อนี้เฮาพัฒนาแล้วเนาะเฮาใส่รถเกี่ยวครับมันเกี่ยวเขามันก็ได้มาเป็นลักษณะนี้ครับไปเฮาก็งอเฮาก็เอาไฟเบอร์ปาดนะครับปาดให้มันโค้งอันนี้เฮาก็ไปเสียมพอกครับเพราะว่ามันให้มันแข็งเวลาเฮาดึงมันยังบ่ได้มันสิบ่ได้แงนกลับครับ
<laughs>
มันสิบ่ได้อัน ดีดกลับ ครับพอกแข็งครับ
เกี่ยวเขาวิวัฒนาการมาเป็น
เพราะว่าซุมื้อ
อุปกรณ์เก็บยาง <laughs> พี่น้อง
ใส่รถนะครับใส่รถเกี่ยวครับนี่มันเป็นที่ครับนี่เวลาเอาดึงเขาก็
<laughs>
ทั้งไปเขาก็ดึงไปเลยครับนี่ครับก้อนขี้ยางเขาครับ เขาก็เอาไม้ออกนี่ไปครับเขาที่เขาคาดไปครับ ก้อนขี้ยาง
ทางนี้เป็นหยังจ้ะอันนี้คืออันมัดหูไว้จ้ะเป็นหยัง
มันมีความแตกต่างกันอยู่เลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ อันนี้เขาแบบ จับเอาได้ครับนี่ อันนี้เขาได้เศร้าหาครับพี่น้องครับ
อืม
นี่ครับ
จ้ะ
เขาได้เศร้าหาใช้งานได้จริงได้จริงเลยพี่น้องนี่ครับ นี่ครับเขา เอาเขี้ยยานั่งครับคือเทายานั่งเขานี่ครับ
เครือยานาง เอาลองเก็บไปเบิ่งกันนะจ้ะให้พี่น้องเบิ่งกันนะว่ามันเป็นจั่งใดล่ะ
นี่มันจะเป็นครับมันแตกต่างกันอยู่พี่น้อง นี่ครับ
อืม
นี่แตกต่างกันอยู่ครับ
อันนึ งตกลงบ่จ้ะบัดที่ยามเป็นได้บัดความแตกต่างคือบ่
มันนี่อันนี้มันได้จับปั๊บแล้วครับนี่
อ๋อ
อันนี้มันได้จับเอาเลยครับนี่
จ้ะจ้ะ
อันนี้ได้เศร้าหาได้ป่ะครับ
อ๋อก็เลยต้องแบบมัดไว้
ครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮ็ดครับมาเฮ็ดยังไงครับ
จ้ะ
อันนี้เฮากันนายางเฮาอยู่ใกล้กันกับปูยางเฮาก็ยับลงครับพี่น้องครับ
จ้ะ
พอเวลาเฮาหยอดน้ำส้ม หยอดน้ำส้มกวนน้ำส้มเวลาฝนตกมาครับ น้ำผมเฮากระเด็ดใส่นายางครับ
จ้ะ
เฮาก็ขยับลง
เอา หยังมัดก็ได้อันบ่จ้ะหูถังนี่
แม่นครับเฮาเอาหยังมาก็ได้ครับเอามันบ่จำเป็นต้องเอาเขี้ยหรอกครับแบบว่าเอาเฟียกเอาลวดหรือเฮาสิเจาะ หัวนี่เฮาเอาลวดมายึดไว้บ่ให้มันตกก็ได้ครับ เดี๋ยวเบิ่งวิธีเฮ็ดครับพี่น้องครับเดี๋ยวหาเขี้ยนะครับ เอาเบิ่งพี่น้อง เบิ่งหาเขี้ยครับ
หาคือ <laughs> เอาเครือยานางน้ำสวนเนี่ยพี่น้อง <laughs>
นี่ครับเขี้ยยานางครับ ที่เฮาเอาไปอัน ใส่แกงหน่อไม้ไหมครับ
เครือยานางพี่น้อง
แล้วซุปหน่อไม้แกงหน่อไม้นะครับนี่ครับ แค่อย่านั่งเขาเนี่ยครับหูเน่าเลยครับพี่น้องพูด ความเน่าของเขาครับ
ป๊าด
เห็นป่ะพี่น้อง
ยาวขนาดได้พี่น้อง
เห็นความเน่าครับ นี่นะครับ เขาก็ตัดเอาครับตัดเอาเเขาแบบว่า ตัดเอาพ่อใส่เขานี่นะครับพี่น้องครับ
ไปมัดหูถุงก็ได้เด้พี่น้องมัดหยังก็ได้จ้ะเครือยานางนี่
นี่ครับ เขาก็หลุดใบหน่อยหน่อยครับ เราก็มาเบิ่งครับบ้านเป็นลักษณะนี้ครับ
สิมัดใส่บ่จ้ะนี่
แม่นครับ มันไผมากกะเฮ็ดตามเลยครับพี่น้องครับ
พี่น้องคันว่าเฮ็ดดีก็เฮ็ดคือบุหลันได้เลยพี่น้องนี่
นี่ครับเราก็เขียนไปนี่ครับพี่น้อง เราก็เขียนไป
เพิ่นว่า หูถังจั่งสิบ่ตกจ้ะนี่
เอา
บ่ได้ก้มเซาหาห่วงถังพี่น้อง เราก็
มาวิธีมัด
หยิบไปได้เลยจ้ะ
วิธีมัดครับ วิธีมัด เอาขอด้านในครับ เอาเกี่ยวด้านในครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็สิเก็บเดี๋ยวก็สิไปเทว่าเวลาเทแล้วมันมีผลหยังกับมันสิ แบบว่ามันสิขาดออกบ่มันใส่งานได้อีหลีบ่เดี๋ยวไปเทใส่ถุงให้พี่น้องมาเก็บได้อย่างเดียวครับ
จ้ะ
ก็สิถ่ายทำจน เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับ ก็เสียประสบการณ์นะพี่น้องครับ หมายว่ามันใช้งานได้จริงๆอยู่ครับพี่น้องครับให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับหูถังก็สิบ่ตกพี่น้องนี่ ไม่ได้นะเขาก็ จับเอาทีได้พี่น้องนี่นี่ครับพี่น้องครับ ยกปุ๊บนี่ครับ เขาก็ไปเลยครับพี่น้องบ้าน พี่น้องครับ นี่ครับคือไปเลยครับพี่น้อง
<laughs>
พี่น้องครับตามมาครับพี่น้อง
พี่น้อง อย่างเร็วเลยจ้ะที่นี่ <laughs>
นี่ครับ คือเขาไปเลยพี่น้องไป นี่ครับ ไปเลยพี่น้อง
ความคล่องตัวก็สิเร็วขึ้นพี่น้อง
ความคล่องตัวให้ห้องสิบ่ได้เศร้าหานะครับ นี่ครับ การสาเหตุที่หิวสองคู่แม่นี่พี่น้องครับ ผมอยู่สู่ฟังครับ การพี่น้องหิวทั้งเดียวนี่ครับ
จ้ะ
พี่น้องสิปวดนี่ครับ ปวดไฟเดียวเลยครับ
จ้ะ
พี่น้องครับมันสิบ่เกินกันพี่น้องพยายาม แบบว่างานกี่อย่างมันกลมๆง่ายๆเนาะครับ มันค่อนข้างที่สิกลมๆง่ายๆได้พี่น้อง มันสิเป็นงานเสียเส้นครับ
จ้ะ
พี่น้องเฮ็ดเบิ่งเดียวพี่น้องสิติดใจครับ มันสิบ่ความปวดเมื่อยมันสิหน่อยลงครับ พี่น้อง นี่ครับ เอากระจกนี่ครับ นี่ครับ เอาไปได้พี่น้อง นี่ครับก้อนยางครับ เอากระซักจึกเอากระดึงหวังเสียพี่น้องนี่ครับ ยางก้อนสวยๆได้ครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวเขาจกแล้วเขาจะเอาไปเทที่ถังว่ามันแบบว่าเวลาเทมันเคี่ยงวอนะครับ มันเกะกะวอ เดี๋ยวไปเทมัน
เป็นจั่งใดจ้ะพี่น้องการเก็บยาง
นี่ครับพี่น้องครับ
คล่องตัวขึ้นกว่าเก่าจ้ะ
มันสิคล่องตัวขึ้นก็ได้พี่น้อง จากที่เขาสิเบรกงุ้มหาหันห่วงนี่ครับร่วงคู่นี่ครับ ร่วงทางนี่ครับ มันค่อนข้างที่สิแบบว่าเฮ็ดให้เขาเสียเวลาไหมพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับเก็บไปที่ละปลาครับพี่น้องนี่ครับ บอกเพื่อนพร้อมครับ
ประมาณนี้ละพี่น้อง
เอาก็อยู่ไปเบิ่งตอนเขาเทใส่ถัง
คลิปเก็บยางจ้ะ เดี๋ยวบุรันสิพาเต็มถังแล้วบุรันสิพา เอาไปเทใส่ถุงจ้ะ แพ็คใส่ถุงพี่น้อง
เราจะเอาไปเทครับ
เอาไปเทใส่ถุงพี่น้อง
มาเบิ่งการเทครับ จำไปยังไง
ลูกมัน นี่
นี่ครับการเทครับพี่น้องครับนั่นมันก็ยังตั้งอยู่ก็ครับพี่น้องครับ ว่องคู่ครับพี่น้องครับ
เขาก็เป็นเถาวัลย์เนาะพี่น้องมันสามารถยืดหยุ่นได้จ้ะ นี่จ้ะเวลาเขาเที่ยวก็แค่อันไปมาจั่งซี้ก็บ่เป็นหยังจ้ะแต่เวลาเขาเก็บเขาก็สามารถตั้งอยู่คือเก่าจั่งซี้จ้ะ
อันนี้เขาก็ใส่ให้พอดียกแล้วครับพี่น้องครับ คือพี่น้องอยากใส่ อัดแน่นๆได้หลายก็ได้ครับเดี๋ยวผมมาปวดหลังครับใส่อะไรครับในถุง ผมก็สิใส่ประมาณจัก30กิโลนี่ครับประมาณ31 32 33โลครับประมาณนี้พอดียกครับ
ผู้หญิงยกพี่น้อง
มันไปอยากใส่มันไปกำลังดีก็ใส่อะไรก็ว่าเป็นหยังครับมันก็บ่ผิดหรอกพี่น้อง
ใส่หลายๆ ใส่หลายๆกันหนักจ้ะย่อยากพี่น้อง
เดี๋ยวผมใส่ประมาณนี้ครับ
จ้ะ
นี่ครับถังก็เฮ็ดคือกันเบิดครับนี่พี่น้องครับนี่ครับ เขาแถววันมามัดเบิดครับ บ่ได้มีแค่อันเดียวเลยครับ นี่ครับมันไผมาเก็บซอยเขาก็ เฮ็ดจังซี่ครับ
จ้ะ เอาขึ้นรถไปขายจ้ะ ขายตลาดยางตลาดประมูลยางพี่น้องนี่จ้ะอันนี้ล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้จ้า คลิปเก็บยางพี่น้อง ให้พี่น้องมากกับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องจ้ะพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก็เนาะพี่น้อง คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่จ้าสุดท้ายก็ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขจ้ะพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีจ้า